สวัสดีค่ะ Topsibian บางครั้งเรื่องบังเอิญก็เข้ามาหาเราแบบไม่ทันตั้งตัว ใครจะไปคิดว่าการออกไปท่องเที่ยวหรืออยู่บ้านเฉยๆ อยู่ดีๆจะค้นพบบางสิ่งที่มันโคตรจะเหลือเชื่อ ตั้งแต่ดาบอัศวินอายุเกือบพันปี ไปจนถึงเงินสดหลายร้อยล้านบาท โหย แค่คิดก็ลาบปาก เอ้ย ตื่นเต้นแล้ว เอ้าสายเผือกว่าไง ไม่อยากพลาดต้องมามุงกันแล้วนะ เงินสดในถังและใต้เตียง เวลาอยากมุบมิบเงิน แต่ละคนมีที่ซ่อนเจ๋งๆแบบไหนกันบ้างคะ แต่ระวังซ่อนแล้วคนอื่นหาเจอแบบชายบราซิลคนนี้นะ หลังจากที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในข้อหาฟอกเงิน อพาร์ตเมนต์ของเขาในเวสต์โบโลก็ถูกค้น เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม แต่พอเจ้าหน้าที่ลองแงะฟูกออก ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะใต้เตียงมีเงินสดซ่อนเอาไว้หลายปึก รวมมูลค่ากว่า 660 ล้านบาท และอีกคดีหนึ่ง เมื่อสองผู้ต้องหาถูกจับในคดีค้าสิ่งผิดกฎหมาย ตำรวจก็ได้พกหมายค้นไปยังบ้านของพวกเขาในไมอามี่ และพบกับห้องลับใต้หลังคา ในนั้นมีถังสีแดงกว่า 24 ถัง เมื่อเปิดออกก็พบกับเงินสดหลายล้านถูกบรรจุไว้ภายใน นับมูลค่ารวมกันแล้วไม่น้อยกว่า 600 ล้านบาท โอ้ย ซ่อนเก่งจริงจัง แต่ก็ไม่รอดสายตาเหยี่ยวของคุณตำรวจไปได้หรอกเนอะ ลูกระเบิดในสวนหลังบ้าน ขึ้นชื่อว่าระเบิดอยู่ที่ไหนเป็นต้องแตกตื่นกันหมด และนี่ก็คือสิ่งสุดเซอร์ไพรส์ที่ชายคนหนึ่งเผอิญเจอตอนรีโนเวทบ้านของเขาในแบรดฟอร์ด ตอนแรกเขาและเพื่อนนึกว่ามันเป็นแค่ของเล่น จึงได้ย้ายไปวางที่อื่น แต่ก็เอะใจกันเบาๆ เลยแจ้งตำรวจไว้ก่อน พอเจ้าหน้าที่มาถึงและลองตรวจสอบดู ใจงี้หล่นไปที่ตะตุ่ม เพราะมันคือระเบิดของจริงที่ใช้กันในช่วงปี 1939 ถึง 1945 เท่านั้นแหละค่ะ เจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดถนนกรีนเลนและถนนบีชอปส์พร้อมให้ผู้อาศัยในบริเวณใกล้เคียงอพยพออกไปให้หมดเพื่อความปลอดภัย นี่ดีนะที่ไม่มีใครไปสะกิดมัน ไม่อย่างนั้นบริเวณดังกล่าวคงตูมตาม เป็นข่าวใหญ่แน่ๆเลย ดาบอัศวิน การดำน้ำเป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อชายคนหนึ่งได้ออกไปดำน้ำบริเวณหาดคาเมล ในตอนนั้นคลื่นใต้ผิวน้ำได้พัดพื้นทราย และเผยให้เห็นวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่ง ดูเผินๆเหมือนกับปะการัง แต่เมื่อนำมันขึ้นมาดูให้ชัดๆอีกรอบ ถึงกับอึ้งไปเลยจ้า เพราะมันคือดาบอัศวินโบราณ ความยาว 1 เมตร ตั้งแต่ยุคครูเสดนู่นเลย ซึ่งตัวดาบมีสภาพสมบูรณ์ แต่ถูกปกคลุมด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล นับไปนับมาอายุก็ปาเข้าไปกว่า 900 ปีแล้ว หลังจากนั้นชายผู้ค้นพบดาบดังกล่าว จึงได้ส่งมอบมันคืนให้กับสำนักงานวัตถุโบราณของอิสราเอล และได้รับรางวัลพลเมืองดีจากการค้นพบที่สุดแสนจะบังเอิญครั้งนี้ด้วย งูยักษ์ ถ้าฝันเห็นงูอาจจะได้เจอเนื้อคู่ แต่ถ้าเป็นงูในป่าฝนโดมินิกา คดีอาจพลิกได้ เพราะมันคือสัตว์ร้ายในป่าชัดๆ โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งได้โพสต์วิดีโอขณะที่รถเครนกำลังเคลียร์พื้นที่ เมื่อยกขึ้นมาก็แทบกรี๊ด เนื่องจากมีของแถมเป็นงูยักษ์ใหญ่และยาวถึง 3 เมตร ไม่เพียงเท่านั้น เหมือนมันพยายามชูคอ และทำท่าจะเลื้อยเข้าไปในรถอีก โอ้ยหวาดเสียวสุดๆ หลังจากคลิปนี้แพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัล และมีคนคอมเมนต์ว่าน่าจะเป็นงูเหลือม ส่วนความใหญ่ยาวของงูตัวนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นเกาะธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ เหมาะต่อการเจริญเติบโตของสัตว์นานาชนิด จึงไม่แปลกที่จะเจอสัตว์หายากหรือตัวใหญ่ยักษ์แบบนี้ได้นั่นเองค่ะ ซากเรือรบญี่ปุ่น การค้นพบครั้งนี้ต้องมอบมงให้ธรรมชาติไปเลยจริงๆ เพราะซากเรือรบญี่ปุ่นที่ตะลุมบอนกันในช่วงปี 1945 ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐที่เคยจมไปแล้ว เกิดผุดขึ้นมาจากก้นทะเลหลังจากเวลาผ่านไปกว่า 75 ปีค่ะคุณผู้ชม แถมไม่ใช่แค่ลำสองลำ แต่มากถึง 24 ลำ หลังจากไปสืบมา พบว่ามันเคยเป็นเรือขนส่งที่ถูกจมจากการปะทะในครั้งนั้น และหลังจากการปะทุภูเขาไฟใต้น้ำฟูคุโตคุโอคาโนบะ ซึ่งทำให้เกิดเกาะใหม่ในหมู่เกาะโอกาซาวาระขึ้น ก็ได้พัดเอาเรือที่อยู่ก้นสมุทรขึ้นมาเกยตื้นอยู่บนเถ้าภูเขาไฟ ถือว่าเยี่ยมเลย เราจะได้ไม่ต้องกู้ซากเรือใต้ทะเลลึกให้ลำบาก และแต่ละลำยังมีสภาพดีเหลือเชื่ออีกด้วย สิ่งประดิษฐ์โบราณในท้องแอลลิเกเตอร์ บางทีแอลลิเกเตอร์ก็คงหิว เจออะไรก็สัดไปเรื่อย แม้กระทั่งของโบราณเองก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่เราไม่ได้พูดเล่น เป็นเคสของชายคนหนึ่งที่จับเจ้าแอลลิเกเตอร์ตัวยักษ์ความยาวเกือบ 4 เมตรได้ที่มิสซิสซิปปี หลังจากทำการสำรวจทั้งตัวของมันเรียบร้อย ก็พบกับสิ่งของรูปร่างแปลกตาคล้ายวัตถุโบราณอยู่ภายในท้องของมัน เมื่อส่งของเหล่านี้ให้นักโบราณคดีเช็คดู ก็พบว่ามันคือหัวธนูและลูกตุ้มอายุ 6,000 ปี โอ้โห ไม่เบานะเราอะคาดว่าสิ่งเหล่านี้อาจเคยถูกใช้โดยชนพื้นเมืองอเมริกาในยุคโบราณเพื่อล่าปลา แน่นอนว่าการค้นพบที่สุดยอดนี้ เขาก็ต้องโพสต์ลงโซเชียลบ้างอะไรบ้าง จะว่าไปถ้าเจ้านี่ไม่เผลอกินอะไรเข้าไป คงไม่ได้ข่าวใหญ่แบบนี้มาเมาให้ฟังแง่ๆเหมืองทองหลังบ้าน ได้กลิ่นความรวยมาเลยทีเดียว เมื่อชายคนหนึ่งได้ซื้อบ้านและที่ดินในบริสเบนเอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งคงจะว่าง เลยลองเดินสำรวจพื้นที่สักหน่อย ก่อนจะพบว่ามีช่องอะไรสักอย่างบริเวณเนินเขา พอลองหาข้อมูลก็ต้องอึ้ง เนื่องจากบริเวณที่เขาเจอมันคือเหมืองทองคำค่ะคุณ ยังไงก็ตาม หลังจากสำรวจครั้งนั้น เขาก็ไม่ได้ขุดค้นความจริงอะไรเพิ่มเติม และได้ขายที่ดินผืนนี้ในเวลาต่อมา แต่การค้นพบครั้งนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นอินเดียนาโจนส์ในเวอร์ชั่นคนจริงเลยทีเดียว แหม นี่ถ้าพี่เขาเป็นสายเผือกอีกสักนิด บางทีอาจจะเจออะไรดีๆมากกว่าทางเข้าก็ได้นะ เสียดายจัง สกีอายุ 1,300 ปี จากผลกระทบของโลกร้อนทำให้น้ำแข็งหลายๆพื้นที่ของโลกเริ่มละลาย อะไรก็ตามที่ถูกซ่อนไว้ในผืนน้ำแข็ง ก็ทยอยโผล่ออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ เช่นเดียวกับที่นอร์เวย์ เหล่านักสำรวจได้ค้นพบสกีที่เคยถูกใช้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์บนเขาไดเจวาเดน โดยตอนแรกเจอข้างหนึ่งก่อนในปี 2014 ก่อนที่จะหาคู่ของมันพบเมื่อตุลาคมปี 2021 นี้เอง และเนื่องจากมันถูกแช่แข็งอยู่ในภูเขาน้ำแข็งทำให้สกีคู่นี้ถูกรักษาไว้ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ สืบไปสืบมา พบว่ามันมีอายุราว 1,300 ปี โดยทำมาจากแผ่นไม้ โดยยกฐานขึ้นเป็นที่วางเท้าพร้อมสายรัดเพื่อความกระชับด้วย ถือว่าเป็นของโบราณที่โคตรจะล้ำยุคสุดๆไปเลย ไม่รู้คิดได้ไงนะเนี่ย ลูกบอลเหล็กใต้มหาสมุทร เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ขณะที่นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้กำลังสำรวจใต้มหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึก แต่อยู่ดีๆก็พบกับไอเทมประหลาดแทน มีลักษณะเป็นก้อนทรงกลมหลายขนาดเรียงอยู่เต็มไปหมด พอนำขึ้นมาดู พบว่ามันคือก้อนแมงกานีสธาตุหายากที่ใช้ในการผลิตอิเล็กทรอนิกส์อย่างพวกสมาร์ทโฟน พวกเขาคาดว่าอาจเกิดจากการตกตะกอนของแมงกานีสและโลหะชนิดต่างๆที่มาเกาะและก่อตัวบนเศษเปลือกหอยหรือปะการัง จนออกมาเป็นรูปร่างอย่างที่เห็น โดยมันจะก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เรียกได้ว่าล้านปีจะใหญ่ขึ้นมา 2-3 มิลลิเมตรเท่านั้น และการที่ทีมสำรวจได้พบกับก้อนใหญ่เท่านี้ ถือว่าน่าตื่นเต้นไม่แพ้กับภารกิจสัตว์น้ำเลยนะ ตราประทับอเมทิส ใครจะไปคิดว่าท่อระบายน้ำจะเป็นแหล่งค้นพบของมีค่าหายากกับเขาได้ด้วย แต่มันเป็นไปแล้ว เมื่อนักโบราณคดีของสำนักงานวัตถุโบราณอิสราเอลกำลังล่อนดินที่ขุดขึ้นมา พวกเขาก็พบกับสิ่งมหัศจรรย์สีม่วงตรงหน้า นั่นคือผลึกอเมทิสในดิน จากระบบระบายน้ำที่ครั้งหนึ่งเคยไหลผ่านสระซิโลอัม และเนินพระวิหาร พอนำมาส่องดูก็ยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่ เนื่องจากบนนั้นเป็นภาพนกกำลังใช้เท้าเกี่ยวกิ่งไม้ที่มีผลไม้ถูกสลักไว้ภายใน ซึ่งตรงกับคำพรรณนาเกี่ยวกับลูกพลับในพระคัมภีร์ไบเบิล หรือไม่ก็เจ้าของเดิมอาจเป็นเจ้าของสวนลูกพลับ และนำกิ่งมาให้ช่องดูว่าจะสลักอะไรบนนั้นก็ได้ แต่ทั้งนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น หากได้คำตอบเมื่อไหร่แอดจะรีบคาบข่าวมาเสิร์ฟก่อนเลยค่ะ แร่ปริศนาจากภูเขาไฟ หลังการปะทุของภูเขาไฟโทบาชิกในรัสเซียทำให้ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กรีบหาทางไปปักหลักอยู่ที่นั่น เพื่อศึกษาเกี่ยวกับแร่ธาตุภูเขาไฟชนิดต่างๆ และเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการค้นพบแร่น้องใหม่ที่มีสีฟ้าอมเขียว โดยตั้งชื่อให้เก๋ๆว่าเพโทรไวท์ประกอบไปด้วยอะตอมออกซิเจนที่หายาก โซเดียมซัลเฟอร์ และทองแดง พร้อมกับรูพรุนตามธรรมชาติ เมื่อพิจารณาดีๆ พบว่ามันอาจมีแนวโน้มในการนำไอออน สามารถใช้เป็นแคโทดสำหรับแบตเตอรี่และอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ยังมีประโยชน์อีก สมกับการศึกษาและค้นคว้าอย่างหนักจริงๆ ภาพวาดใต้จักรเย็บผ้า บางครั้งในบ้านเราอาจมีของดีที่ถูกซ่อนมาโดยตลอดก็ได้ เช่นเดียวกับชายชาวนิวเจอร์ซีย์คนหนึ่งที่นึกถึงคำสั่งเสียของป้าของเขาที่ว่า อย่าลืมดูใต้จักรเย็บผ้า พอลองก้มดูถึงกับตะลึงเลย เมื่อพบกับภาพหญิงสาวสวมหมวกถูกห่อไว้ในกระดาษหนังสือพิมพ์ พร้อมกับลายเซ็นปิกัสโซ ซึ่งคาดว่าลุงของเขาน่าจะซื้อมาในช่วงปี 1944 และเป็นภาพที่มาจากพิพิธภัณฑ์ที่ถูกทำลายในช่วงการต่อสู้ หรือไม่ก็ถูกขโมยมาขายต่อ หลังจากดีใจเสร็จ เขาจึงส่งภาพนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ หากเป็นของจริงแล้วก็ ภาพนี้อาจมีมูลค่าสูงถึง 426 ล้านบาทเลยทีเดียว ยังไงก็ขอให้เป็นของจริงนะคะ จะได้รับจับอื้อซ่ายังไงล่ะ แหล่งเสบียงของกระรอกในกำแพงบ้าน หลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ปรับปรุงบ้าน แล้วพบไอเทมลับ หรือสภาพที่เหนือการคาดหมาย เช่นเดียวกับเจ้าของบ้านหลังนี้ ในช่วงระหว่างที่เขาปรับปรุงบ้าน และกำลังทุบกำแพงทิ้ง ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะทันทีที่กำแพงแตกก็มีลูกโอ๊กจำนวนมากไหลออกมา เห็นแบบนี้เป็นใครก็คงทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมล่ะ ใครจะไปคิดว่าภายในกำแพงบ้านจะกลายเป็นที่ตุนเสบียงของกระรอกไปซะแล้ว หลังจากนั้นเขาจึงจัดการนำลูกโอ๊กกองนี้ออกไปข้างนอก หาที่แห้ง อบอุ่น และกระรอกจะสามารถกลับมาหาอาหารของมันเจอ ต้องขอโทษที่รื้อออกมาจริงๆนะ เพราะบ้านเริ่มเก่าจนถึงเวลารีโนเวทแล้วจ้า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ